สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้นะคะ ถึงคิว แรนดอม เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มีปัญหานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้ว มีแฟนคบกันมา จริงจัง มีครอบครัว เป็นผัวเมีย อยู่เป็นครอบครัวหลายๆปีนะคะหรือว่าจนอายุมากแล้วนะคะแต่มาวันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนในครอบครัวของคุณนะคะทิ้งคุณไปนะคะทิ้งคุณไปเดินออกจากครอบครัวไปนะคะอาจจะมีลูกบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่ว่าจริงจังกันแล้วแต่งงานกันแล้วคบกันแล้วปี2ปีหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าอยู่กินกันแบบจริงจังแล้วไปจนถึง20ปี30ปีแล้วอยู่ๆเขาเลิกกับคุณนะฮะแล้วเดินออกจากครอบครัวไปคุณอยากรู้ไหมว่าการเรนดอมครั้งนี้เขาคิดยังไง และเขาจะกลับมาไหมนะคะเอาสำหรับคนที่มีปัญหานะคะเดินจากออกไปแล้วนะเอาเดินจากออกไปแล้วนะคะในช่วงกันยานะคะกันยาหรือว่าเป็นช่วงที่ใครที่เข้ามาเนี่ยเจอคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นดวงของคุณก็แล้วกันนะคะ ไพ่ Judgment เนี่ยมันบ่งบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะถูกทิ้ง ถูกเท เขาเลิกกับคุณไปหรือว่าเขากลับมาทุกอย่างล้วนเป็นโชคชะตานะคะไพ่ Judgment นะขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกนะคะ มันเป็นไพ่เวรกรรม นะคะเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราจะต้องเจอ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแบบละเอียดนะคะเน้นนะคะแบบละเอียดถามและบอกเล่าให้คุณฟังนะคะโดยที่คุณไม่ต้องถามถ้าคุณไม่มีข้อสงสัยเป็นข้อๆนะคะเราจะพูดให้คุณฟังตามดวงจนกว่าจะหมดเวลานะคะวิธีการดูของเราหลักๆเลยเนี่ยถ้าดูดวงส่วนตัวจะใช้วันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดแล้วก็ทั้งของเราแล้วก็ของแฟนจะดูได้ตั้งแต่คุณเป็นคู่กันไหมเป็นคู่อะไรคู่กรรมคู่หนุนคู่บารมีคู่เปหรือว่าคู่หายนะหรือว่าเขาเกิดมาเพื่อที่จะมาเอาคืนเรานะคะแล้วคนคนนี้ทำให้เราทุกกี่ปีทุกเดือนไหนบ้างและจะเลิกกันปีไหนและเขามีพลังความรักอยู่ใกล้เราแค่ไหนเช่นรักเรามากเฉยๆหรือว่าไม่มีใจให้เราแต่ว่าแต่งงานหรือว่าอยู่กับเราแบบนั้นแหละนะคะแล้วก็ดูได้ว่าเขามีมือที่3ปีไหนสมควรระวังเดือนไหนสมควรระวังและจะเลิกกันปีไหนนะคะบางทีเลิกกันไปแล้วอ้าวแล้วเขาจะกลับมาปีไหนประมาณนี้เลยนะคะวันเดือนปีเกิดสามารถตรวจเช็คได้ ล่วงหน้า12ปีย้อนหลัง12ปีหรือว่าคุณจะเช็คว่าการทำธุรกิจของคุณอีก10ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็สามารถเช็คได้แอดไลน์ a-m8989 เท่านั้นนะคะ การเรนดอมวันนี้ เขา เลิกเขาทิ้งเขาจากไปแล้วเขาจะกลับมาไหมแล้วเขาคิดอย่างไร ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เวรกรรม ต้องบอกก่อนนะคะว่าไพ่เวรกรรมในที่นี้ใครเป็นผู้เสียใจ และใครเป็นผู้ถูกกระทำใครเป็นคนเสียน้ำตาใครเป็นคนแพ้คนนั้นคือผู้ได้รับกรรมโอเคไหมและทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าด้วยเวรกรรมบางอย่างนะคะหรือว่ามันถึงเวลาที่ไพ่ Judgment คือคุณจะต้องได้รับเวรกรรมหรือถูกพิพากษาด้วยเบื้องบนนะคะถ้าเขาอาจจะเป็นคนถูกกระทำในอดีตชาติก็ได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไพ่เวรกรรมบอกว่าเนี่ย เรื่องราวเนี้ย มันเกิดเพราะเวรกรรม ครอบครัวแตกแยกเนี่ยเป็นเพราะโชคชะตาลิขิตคุณได้ทำกรรมร่วมกันมานะคะไพ่ใบที่สองมันบ่งบอกว่ามันทำให้ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยมีเรื่องของการเงินการเซ็นบางคนค้างคาเรื่องการเซ็นหย่าบางคนค้างคาเรื่องการส่งบ้านส่งรถหรือบางคนฟ้องร้องนะคะฟ้องร้อง ศาลให้พิพากษาเลี้ยงดูบุตรอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีการเซ็นเอกสารมีการปรึกษาผู้รู้อะไรก็แล้วแต่รวมถึงหนี้สินร่วมกันและปัญหาหลักๆเลยนะคะการเงินและการเลือกสองทางการโกหกนะคะการโกหกทำอะไรลับหลัง แล้ว คนที่จะเจอไพ่ Judgment ใบนี้ได้เนี่ยคือต้องเจอคนที่นิสัย คู่ต้องนิสัยไม่ดีนะคะเช่นเป็นคนที่โลเลช่างใจ เขาเรียกว่าไม้หลักปักขี้เลนโอนไปโอนมาเอ็นไปเอ็นมานะคะสะเทินน้ำสะเทินบกแต่หลักๆเลยฝ่ายหญิงมีความมั่นคงกับครอบครัวมี sixth sense จับผิดเก่งนะคะแต่ในเรื่องของครอบครัวมักมีปัญหาส่วนมากเลยเนี่ยใครที่มีปัญหาครอบครัวจะตกที่เลข3ปัญหาครอบครัวอยู่ที่เลข3แต่คุณมีความมั่นคงคุณรักเขาแต่คุณอาจจะไม่ได้มีความอ่อนโยนอ่อนน้อมหรืออะไรขาดบางอย่างแถมจับผิดเก่งเพราะว่าคุณมี sixth sense นะคะระแวดระวังเป็นผู้รู้ทุกอย่างหูตาเป็นสับปะรดไปหมดเลยนะคะ คุณยังคงรักเขาอยู่นะคะเขาลังเลใจและเขาเป็นคนที่โลเลแล้วเขาอยู่กับการเดินทางนะคะเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นคนที่ เก่งและเป็นคนที่ใครๆก็น่าจะอยากได้นะคะเพราะว่าเขามีลูกน้องมีบริวารและเขาต้องอยู่กับการเดินทางนะคะถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็ต้องเป็นเจ้าของกิจการใหญ่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นเจ้าของกิจการแบบใหญ่ๆเป็นบริษัทรถเป็นผู้ให้เช่ารถเป็นบริษัททัวร์เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเป็นระดับสูงนะคะ ที่แน่ๆคือนิสัยไม่ดี <laughs> มีนิสัยไม่ดีประจำตัว ถามว่าหลังจากที่เขาเดินออกไปแล้วเขาจากออกไปแล้วโกหกหรือว่าทำอะไรได้รับกรรมอะไรก็แล้วแต่คุณยังมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นแต่เขาโลเลวอกแวกนะคะแต่เขารู้ว่าคุณคือคู่แท้นี่ไงไพ่คู่แท้นะคะทำไมคุณถึงมั่นคงก็เพราะว่าคู่แท้ไงคุณคือคู่แท้และเป็นคนรักเก่าเป็นคนรักเก่าถามว่าเขาคิดที่จะคืนดีไหมคิดอยู่ตลอดเวลาโลเลตลอดเวลามีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นแหละแต่ก็ยังเลิกไม่ได้นะนิสัยที่เขาห่างออกไปเนี่ยเขาทำนิสัยเสียอะไรก็แล้วแต่เขาเลิกไม่ได้นะเขาเลิกไม่ได้นะคะแต่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาจะไม่บ่งบอกว่าเฮ้ยฉันรักคุณนะฉันอยากกลับไปหาเขาไม่พูดเขาจะนิ่งอยู่ในพื้นที่ของเขายังมีความแข็งกระด้างยังคงถือว่าเฮ้ยคุณคือเมียเก่าเขานะเขายังคงมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณนะคะเขาเป็นหนึ่งในนั้นนะคะถึงแม้ว่าจะมีทางเลือกสองทางก็แล้วแต่เขามีความมั่นคงมีใจที่หนักแน่น ในอดีตนะคะหมายถึงว่า มีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วคุณน่าจะศีลคล้ายๆเหมือนกับว่าระดับเดียวกันเชิดหน้าชูตาคล้ายๆกันฐานะพอๆกันศีลเสมอกันอาจเป็นได้นะคะแล้วก็เขาพยายามคิดหาวิธีอยู่เหมือนกันนะคะที่จะเฮ้ยบางครั้งรู้สึกอยากจะเดินทางไปหานะบางครั้งรู้สึกอยากจะคือมันเป็น feel แบบบางครั้งอะที่ feel แล้วแบบนึกถึงความจริงแล้วคนนี้ละมั้งที่จะเป็นคู่แท้ของเรานะคะก็นึกอยากจะแก้ไขนะคะอยากแก้ไขแต่ซึ่งในอดีตนะคือโลเลลอกแลกโกหกโกไหว้ไม่เคยรักษาสัญญาพูดอะไรไว้ก็ไม่เคยทำได้นะคะแต่พอนานๆไปเนี่ยบางครั้งมันรู้สึกอาจจะเหงาๆนะคะรู้สึกนึกถึงอดีต นึกถึงบ้านเดิมนึกถึงความรักบริสุทธิ์ที่เริ่มรักกันใหม่ๆตอนที่ชะตาฟ้าลิขิตทำให้เราสองคนมาเจอกัน พอนึกถึง feel นั้นนะเขาก็มีความรู้สึกว่าอ้าวฉันยังรักอยู่เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือเมียเก่าของฉันนะอะไรประมาณเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราอยู่เขาอยากจะกลับมาแก้ไขอยากจะให้มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยถามว่าดวงความรักของเขามันไม่ได้เอื้ออำนวยนะคะแล้วก็บวกผสมกับอีโก้ของเขาแล้วคนคนนี้ถามว่า เขาเป็นคนที่ ค่อนข้าง เป็นคนที่ค่อนข้างดุ และเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจ อาจจะเป็นคนที่ดูน่ากลัวเด็ดขาดแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วนะคะด้วยพอมาคิดไปคิดมาคือความคิดคนเรามันจะนึกออกไหมคะว่าบางครั้งรู้สึกนึกถึงอดีตจังเลยคิดถึงเมียเก่าคิดถึงนู่นคิดถึงนี่แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็มานั่งคิดแล้วว่าเขาเคยอยู่แล้วมันไม่มีความสุข สิ่งที่อยู่ร่วมกันน่ะสิ่งความรักที่มอบให้หรือว่าสิ่งที่เขาได้เจอจริงๆสัมผัสจริงๆอ่ะที่เขาเดินออกมาเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีความสุข เขาก็เลยไม่สนใจที่จะอยากจะกลับไป นะคะแล้วก็ เขาก็ยังคิดว่าถ้าหากว่ากลับไปหรือว่าจะดูซิว่าคุณจะ active action ยังไงส่วนมากถ้าฝ่ายหญิง action เขาก็จะรอดูเหมือนกันลังเลอยู่ในระหว่างของการลังเลนะคะว่า ถ้าหากว่าถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย เขาจะมาง้อเราไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าเรากลับไปเขาจะรู้สึกยังไงคือตัวเขาเองอ่ะไม่มั่นใจอะไรทั้งสิ้นในอนาคตข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆเขารู้สึกว่าที่ผ่านมามันไม่มีความสุขเขาก็เลยตั้งดาบว่าเขาจะตัดสินใจนะคะ เขานึกถึงครอบครัวไหมนึกถึงครอบครัวนะคะ นึกถึงครอบครัวนึกถึง ความเป็นอยู่ที่มีความสุขอยู่เหมือนกันนะคะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจแล้วเอ๊ะถ้ากลับไปแล้วจะยังไงนะคะ นึกถึงครอบครัวอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนกันนะคะแต่ว่า คือมันเหมือนกับว่าเขาต้องสู้เขาคิดพยายามที่จะส่งข้อความหรือในอนาคต มันต้องมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เขานึกถึงและอาจจะทักมานะคะเพื่อที่จะแก้ไข ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ เขาอาจจะนึกถึงความอบอุ่นนะคะ เนี่ย เอาอย่างนี้ละกันนะคะคือในทางฝั่งคนที่ออกจากความสัมพันธ์ไปเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ส่งข้อความหาคุณหรือไม่ได้ส่งข้อความหาครอบครัวแล้วสู้ต่อมันมีสองอย่างที่เขาจะเลือกเพราะว่าเขาได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความแตกต่าง มีความใจดีมีความเมตตาอบอุ่นและเหมือนประมาณว่าพอเขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกอบอุ่นอาจจะเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าเขาก็เป็นได้ ถ้าเขาเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะเป็น third party ทันทีเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้องออกเดินทางแล้วเริ่มต้นใหม่ กับการที่สู้ต่อแล้วก็ส่งข้อความ และกลับมาหาครอบครัวเดิมนะคะณตอนนี้เป็นสองทางเลือกมันมีอุปสรรคอยู่เนี่ย คือ ถ้าหากว่ากลับไปเขากำลังคิดอยู่ไม่มั่นใจนะคะว่าจะเอายังไงเอ๊ะระหว่างกลับไปหาครอบครัวกับเดินหน้าต่อเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยกับคนตัวรักตัวเลือก ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ เขามองเลยว่ามันเป็นไปได้ยาก เพราะว่าเขาไม่มีเงินนะคะและคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย คนที่อบอุ่นเป็นคนใจดี และสามารถ support ให้เงินเขาได้ ก็รอดูแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ เนี่ยตอนนี้คนที่มาอยู่ในใจเขากลับเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องของความรัก คนที่เขาเดินออกไปแล้วนะคะ เนี่ยแล้วเขาก็มีความรักกับคนคนนี้แล้ว แต่ถามว่าเขาคิดถึงอยากจะส่งข้อความไปหาครอบครัวไหมคิดอยากจะส่ง และอยากจะเอาชนะ ปัญหาต่างๆที่มันเคยมี แต่ใจหนึ่งก็คืออยากเริ่มต้นเดินทางเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อที่จะ เนี่ยสานสัมพันธ์เนี่ยกับตัวเลือกเนี่ย third party แล้วทีเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องของการเงินจริงๆ และคนคนนี้มีความมั่นคงทางการเงิน และใจดีอบอุ่นนะคะ สามารถตอบโจทย์แล้วก็เริ่มมีใจเริ่มมีความรักแล้วนะคะ เอาเป็นว่านะคะเขาคิดและยังไม่ได้ตัด คุณยังคงอยู่ในใจ และบางครั้งบางเวลายังนึกอยากจะกลับไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาเปลี่ยนใจอยากจะกลับเข้ามานะคะแสดงว่าคุณและเขาน่าจะหมดกรรมต่อกัน เขาทำให้เขานึกถึงความรักนึกถึงอะไรต่างๆนะคะ มันเป็นไพ่ตามที่อุ้มอ่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอุ้มก็จะ guideline ให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ สู้ไม่ว่าจะปัญหาอะไรจะเกิดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีตัดสินใจถูกนะคะ วันนี้อุ้มต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ